กับสิ่งร้ายๆที่
บัดนี้มีเห็นมีน้ำเจิงนองชื่อว่าแสนแสบคอง เหมือนคนมองต้องแสบแส
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรากำลังฟังเพลงเก่าที่มีความหมายดีและมีความไพเราะจริงๆค่ะ อยู่กับดีเจขุนแผนนะคะ หรือคุณเดือนศรีเดชดีเจใจบุญ ซึ่งเมื่อวานเราสนทนาต่อเนื่องไว้ สวัสดีอีกครั้งค่ะดีเจขุนแผนค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะสนทนากับดีเจขุนแผนต่อนะคะ ว่าสิ่งที่ทำอยู่เกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิต แล้วจะทำอะไรต่อไปค่ะท่านผู้ชมมาสนทนากันกับคุณดีเจขุนแผนต่อค่ะ
ครับครับผม
ดีเจพูดค้างไว้เมื่อวานนี้ประทับใจแต่เรายังไม่มีโอกาสขยายความจากความเห็นในทัศนะของดีเจขุนแผนนะคะว่า
ครับผม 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 ครับผม
เวลาเราให้ดีเจพูดคำคมว่าถ้าใครไม่ให้จะไม่มีโอกาสรู้เลยว่า
อืม อืม
มันได้กลับมามันเป็นยังไง
มันใช่ใช่ก็คือถ้าคนไม่เคยให้เนี่ยจะไม่รู้ว่าการให้คืออะไร
มันเป็นยังไงคะ ค่ะ
เพราะเราได้ให้เนี่ยได้ให้แล้วได้ให้ในสิ่งที่มันมีความหมายใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่มีความหมายคือเราให้ไม่ได้ให้ไปทั่วไปแต่เราให้ในสิ่งที่เขามีปัญหาจริงๆเดือดร้อนจริงๆและเขาเป็นคนเฒ่าคนแก่คนชราหรือให้คนที่ด้อยโอกาสจริงๆเนี่ยเราจะรู้สึกมีความสุข
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปให้คนที่เขามีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เราเอาไปให้คนที่เขาไม่มี
ค่ะ
และไอ้ที่ไม่มีเนี่ยมันอย่างเรานี่ก็ไม่มีแต่คนที่มันไม่มีมากกว่าเรามันยังมีอีกใช่ไหมฮะ
ค่ะ มันมีอีก
เราอย่างน้อยใช้เงินวันไม่เกิน300แต่คนเหล่านี้เงิน10
ค่ะ
บาท20 บาทมีความหมายคือถ้าใครไม่เคยทำงานอย่างเนี้ยจะไม่รู้แต่ถ้าไม่เคยทำแล้วก็เคยต้องไปคุกคีจริงๆเหมือนเรา
ค่ะ ค่ะจะเห็นปัญหา
จะเห็นปัญหา
ค่ะ
โอเคแล้วครับฝ่ายอื่นเขาก็ช่วยกันอยู่แต่
ค่ะ
มันก็ตกหล่นเพราะว่าการช่วยแบบนั้นเราเข้าใจ
ค่ะ อืม
มันก็ตกหล่นเมื่อเราเข้าไปถึงชุมชนเข้าไปถึงก้นของชุมชนจริงๆเราจะเห็นเยอะแยะบางคนเป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ
อัมพาตใส่แพมเพิร์สแผลกดทับ
ค่ะ
ถ้าจะมีคนล้างให้มีแต่เพื่อนบ้านข้างๆไปล้างไปบำบัดให้แต่เขาก็ต้องมีงานเขา
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องให้คนไปทำ
ค่ะ
สังเกตดูนะทหารเวลาเขาวิ่งไปเนี่ย
ค่ะ
คนไหนเจ็บป่วยคนไหนขาแพลงเขาจะอุ้มกันไปให้ถึงแต่
ค่ะ อืม
คนแรงดีเนี่ยจะมาเอาคนแรงไม่ดีไปให้ไปถึงฝั่งด้วยกัน
ค่ะ อืม
แต่สังคมปัจจุบันนี้เมื่อฉันไปแล้วฉันจะทิ้งหลังไว้
ค่ะ
โดยที่จะมีคนอีกส่วนหนึ่งอ่ะโอเคแล้วอาจจะ
ถูก
ถูกทอดทิ้งไปเลย
อืม
อาจจะเกิดจากตัวเขาทำลายตัวเขาเอง
ค่ะ
หรืออาจจะเกิดจากเศรษฐกิจหรืออาจจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ความเจ็บป่วยก็แล้วแต่ซึ่งทำให้เขาอ่อนแอมันก็ไม่ต่างอะไรจากลูกไก่ที่พ่อแม่มันทอดทิ้งออกไปลูกไก่ที่อ่อนแอมันก็ไปไม่ทัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะเมื่อเราเห็นตรงนี้แล้วทำไม
ค่ะ
เราจะช่วยไม่ได้ในเมื่อคนเราเนี่ยยิ้มได้หัวเราะได้
อืม ค่ะ ทานข้าวได้
ใช่ไหมทานข้าวได้
เดินได้ค่ะค่ะ
มีความรู้สึกได้ทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเราตกอยู่ในสภาพนั้นเราจะคิดยังไงมีคนแซวตลอดแหละ
อืม ค่ะ
ไม่พ่อเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันนะถึงมาไล่แจกเพลงอะไรแจกเงิน
อืมคิดแบบนี้ค่ะ
บอก ไม่เอาหรอกเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นเราอยากเป็นอย่างเรา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วทีนี้พอคนถามอย่างเงี้ยเคยคิดไหมถามตัวเองไหมคะว่าทำแล้วเราได้อะไรเนี่ยทุกวันนี้เราทำได้อะไรเราตื่นมาแต่เช้านอนดึกทราบว่าจัดรายการจนกระทั่งตีเท่าไหร่นะคะ
แรกๆก็ ความสุขที่ได้
ค่ะค่ะ
ความสุขมากๆเลย
ค่ะ
ที่เราได้กล่อมคน
ค่ะ
กล่อมแฟนเพลง
ค่ะ
อาจจะโทรมาร้องห่มร้องไห้ปรึกษานู่นปรึกษานี่คือมันมีเป็นร้อยๆสายแต่ละคืน
เราไม่เคยเบื่อเหรอที่จะรับปัญหาคนอื่น
ไม่เบื่อครับ เราก็จะแก้ปัญหาเขาไปเรื่อย
เหรอคะ
เพราะว่าถ้าเกิดเขาโทรมาเนี่ยถ้าเราไม่รับสายถ้าเกิดเขายืนอยู่ยอดตึกทำไง
อืม ค่ะค่ะ
ก็เราหัวทิ่มลงมาก็ตายแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
เราก็ต้องอย่างนี้นะลูกนะนอนนะพักผ่อนนะ
ค่ะ
เราก็ต้องบอกเขา
ค่ะ
นะชีวิตข้างหน้าจะมีอะไรดีอีกเยอะ
ค่ะ
เราต้องเดินไปให้ถึงคุณหนุ่มอย่างนี้คุณหนุ่มยังพยายามจะเดินให้ถึงเลยแล้วทำไมเราไม่เดินไปพร้อมกัน
อืมบางทีจุดวิกฤตถ้าผ่านช่วงนั้นไปได้เราจะได้สติเนาะ
ก็ได้สติไง
จะได้สติเราจะเปลี่ยนวิธีคิดอะแล้วที่บอกว่าที่ได้เห็นเนี่ยยังไม่นับเรื่องอย่างอื่นที่เป็นของนอกกายนะเราได้อะไรจากการเนี้ย
เราก็จะช่วยเขา แค่นี้แหละ อ๋อก็ ได้ รับ ประทานรางวัลมาจากพระองค์โสมสวลีนะ
เหรอคะ ค่ะค่ะ
ที่วันนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้รับรางวัลเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พออย่างรู้สัก2 วันก็ให้ไปรับก็ได้รางวัลที่เห็นนี่แหละครับตั้งไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
จากพระองค์เจ้าสมสวลีนะที่ได้มา
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นรางวัลบุคคล ทำงานสาธารณะ
ค่ะ
เพื่อสังคมดีเด่นแห่งปี
ค่ะ
นะฮะได้มาทีนี้โครงการเราก็จะเริ่
ค่ะ ค่ะ
มน่าจะเอาที่ของตัวเองแล้วล่ะ
ค่ะ
ที่ฉะเชิงเทรายังเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ทำเป็นบ้านคนชรา
อืมนี่ก็คือโครงการที่จะเกิดในที่อยากจะทำในอนาคต
โครงการที่จะต่อ จะทำครับ
ค่ะแล้วเราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะวางแผนไว้แล้วหรือยัง
ก็
หรือมีอะไรที่มันจะต้อง
มีพี่น้องเหมือนกันว่า
ดำเนินการ
ช่วยกันพี่น้องบอกว่าจะช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคนใจบุญ
พี่น้องหมายถึงประชาชนที่ติดต่อกับเราค่ะ
ประชาชนแฟนเพลงติดต่อกับเรา จะช่วยกันแล้วก็ พอเรามีที่ดินแล้วเนี่ยก็มีการจะสร้างอาคารอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเพราะว่าจะต้องมีสถานที่ออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
สถานที่เย็บปักถักร้อย
ค่ะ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 
เลี้ยงปลาสวยงามปลูกดอกไม้แล้วแต่คือคนที่นอนก็คือรักษาไปคนที่ยังทำงานได้ก็ให้ออกกำลังกายในการทำงานไป เราจะไม่ให้อยู่เฉยแต่จะเป็นบ้านพักคนชราที่อบอุ่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช้เนื้อที่ของตัวเองประมาณ2 ไร่
อืม
ประมาณนั้นไม่น่าจะเกินความสามารถเราเพราะว่าเรามีความจริงใจในการทำฉะนั้นมันต้องมุ่งมั่นมันต้องได้
ค่ะ ค่ะ
และแฟนเพลงส่วนใหญ่ก็ให้ใจกันเยอะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็มีบริจาคมาวันหนึ่งก็ 2,000 บ้าง 3,000 บ้าง 5,000 บ้างแล้วแต่ที่จะบริจาคมา
ค่ะ
เราก็ขับรถตอนเย็นไปก็ไปส่งต่อ
อืม เราอาศัยคนที่เขาเชื่อมั่นเราแล้วเราส่งต่อ
คนก็เชื่อมั่นเรา ส่งต่อ
แล้วเราทำแบบนั้นซึ่งไม่ต้องมีใครมาตรวจสอบเราเนาะ
ใช่ ไม่ต้องมีใครมาตรวจสอบเรา
เรารู้ในตัวเอง
เรารู้ใจเราเอง
ใช่ไหมคะ
ถ้าเราทำไม่ดีสังคมก็ต้องรู้ว่าเราคนไม่ดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ มันไม่ยั่งยืน ค่ะ
คือหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน
ค่ะ ค่ะ
เราทำอย่างนี้มา3 ปีครับ
ค่ะ
3 ปีผมเปิดเพลงโดยไม่มีโฆษณานะฮะ
ค่ะ
ไม่มีโฆษณานะเปิดมีแต่เพลงเลย
ค่ะ
แล้วก็มี jingle มดขึ้นวิทยุอะไรเงี้ยไอ้หนุ่มรอมาจัดรายการเพลงแล้วมดขึ้นวิทยุจะมีอยู่แค่เนี้ย
ค่ะ
ไม่มีโฆษณาผมจัดมา3 ปี
ค่ะ แต่เราก็อยู่ได้มาถึงวันนี้
อยู่ได้ด้วยพี่น้องเราอยู่ได้ด้วยความศรัทธาซึ่งตัวซึ่งกันและกัน
ค่ะ
แล้วก็ได้ช่วยเหลือชุมชนด้วยกันช่วยเหลือคนแก่คนเฒ่าคนชราด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ธรรมะเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาสอนมาเราแค่ต้น
ค่ะ
แต่เราต้องมาต่อยอด
อืม
ว่าธรรมะมันควรจะแยกซ้ายแยกขวาแยกหน้าแยกหลังแต่อย่าให้มันไปผิดกับพระธรรมวินัยพระธรรมปิฎกของเขาใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
มันแยกได้
ค่ะ
บุญคืออะไรบาปคืออะไร
อืม
ยกตัวอย่างง่ายความรักคืออะไร
ค่ะ
เราก็จะตอบที่ว่าความรักคือการให้ท่านผู้ฟังได้มีความสุข
ค่ะ อืม
ให้คนที่เรารักได้มีความสบายใจแค่นี้เขาเรียกว่าความรัก
ค่ะ
ถ้าความรักคือการเอานั้นเขาไม่เรียกความรัก
อืม
เราก็จะเป็นอย่างนั้นเราก็จะอธิบายอยู่ประมาณนี้
โอ้เยี่ยมเลยค่ะต้องขอบคุณมากๆค่ะค่ะ
ครับผม ครับผมครับผมครับ
ท่านผู้ชมคะ เรื่องราวที่ได้สนทนากันนะคะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจจริงๆค่ะถ้าท่านผู้ชมสนใจจะติดตามดีเจขุนแผนเนี่ยคงจะต้องเข้าไปฟังเพลงที่คลื่นวิทยุอะไรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ช่อง
96.25 เมกะเฮิรตซ์
96.25 เมกะเฮิรตซ์
88.75 เมกะเฮิรตซ์
88.75
101.75 เมกะเฮิรตซ์
101 FM ทั้งหมด
FM ครับ
แล้วเปิด
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
ครับ
นะคะ
อืม
ท่านผู้ชมอาจจะเป็นท่านหนึ่งที่ได้มีส่วนร่วมในสังคมกับ
อืม
ผู้ชายคนนี้ค่ะที่มีความตั้งใจที่มีความเมตตา
ครับ ครับผม
แล้วก็ จากที่ยังเป็นผู้ขาดแคลนค่ะยังไม่ได้มีอะไรแต่ว่ามาจากใจ
ไม่มี <chuckles> ครับผม
มีความตั้งใจแล้วมีความเพียรด้วยเนาะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมว่ามีความเพียรนะคะที่จะทำอะไรสักอย่างให้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นได้จริงค่ะ
อืม
นอกจากนั้นยังเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตของเรา
ครับผม ครับผม
นะคะเป็นแสงสว่างค่ะ
อืม ครับผม
วันนี้เวลาหมดลงอย่างน่าเสียดายค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามีเรื่องราวที่เราอยากจะคุยแล้วอยากจะรู้เยอะมากกับในมุมเล็กๆของสังคม
ครับ ครับ
ที่เหมือนคนอื่นจะยังไม่ได้สัมผัสนะคะหลายท่านที่มีมากกว่าดีเจขุนแผนนะคะอาจจะเป็นข้อสะกิดใจที่อยากให้ท่าน
ครับ
สละสักนิดหนึ่งเพื่อจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างหรือถ้าท่านมีความทุกข์เพราะท่านคิดว่ายังไม่พอท่านคงจะเห็นมุมนี้ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นจากใจจริงๆค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะต้องขอบคุณดีเจอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอาทิตย์หน้าพบกับสาระดีๆกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังค่ะสวัสดี
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจ
ค่ะ
ชีวิตไม่สิ้นหวัง